นี่ครับกินนมก็แบบนี้เลยครับ นี่ครับกินครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งนานมากครับ นี่ เดี๋ยวคอยดูจะออกหนีไหม แม่บอกให้กินนมกินนมอย่าเล่น <laughs> แม่เขาจะเอางวงมา เขี่ยๆที่ปากน้องนี่ครับกิน นานครับกินบ่อยมากครับน้องน้ำว้าครับ ดูใกล้ๆครับ วันนี้ได้กินอ้อย น้ำนมก็ตึงมาอีกแล้วครับ นี่ ถามแม่แม่เขาให้กินเยอะๆเพราะว่า ก็เป็นสัมผัสของน้องช้างนะครับ แม่จะงวงเขี่ยน้องให้กินเยอะๆ อย่าเล่นมากอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับที่ น้องจะกินนานขึ้นครับไม่กินเหมือน3 วันแรกครับเนี่ย งวง นี่นะครับเสียงแม่เขาจะพูดแม่เขาจะบอกน้องเอง เป็นการสัมผัสหรือสัมพันธ์แบบนี้ครับ กินเยอะเรื่อยๆครับ ช่วงนี้น้อง กิน นมเยอะครับแล้วก็สังเกตดูอาการก็ มีถ่ายมี เยี่ยวปกติครับ13 วัน 14 วันปกติมากครับ นี่เห็นไหมครับกินเยอะมากครับไม่ เหมือน 2-3 วันแรกครับ เอาจนหมดขวดนะครับถึงจะหยุดครับ ทีนี้ก็จะเล่นนาน กินนานๆแล้วจะเล่นนาน อีกก็กินนานเล่นนานๆแล้วก็นอนนานขึ้นครับ ต่อไป ช่วงแรกๆก็นอนลุกนอนลุกเพราะว่ายังระแวงตัว เพราะเหมือนอย่างที่คลิปอื่นๆคลิปก่อนๆบางทีแม่ก็ไม่ให้ค่อยให้นอนนานครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วแม่ซีบอกว่า ขอจับตูดหน่อย นี่ <laughs> จับตูดได้ครับจับตูดได้นี่ หันมามองอีกมาชำเลืองชำเลือง อะไรมาแตะตูด <laughs> นี่ครับ นี่มาจับตูดน้องทำไม นี่คือ ก็ยัง ผิวขาวๆอย่างนี้คือยังมีคราบน้ำคร่ำอยู่ครับ คือถ้าขัดออกได้ยิ่งดีครับ เพราะว่าจะได้เห็นผิวหนังของ น้องที่เป็นสีแดง แดงมีแดงแดงดำๆอ่ะ หนังเขาจะเป็นออกแดงดำนิดนึงครับที่คือผิวช้างเล็กก็เป็นอย่างนี้ครับจะ ผิวบางๆตรงที่บางๆก็จะมีสีแดงๆนิดนึง แล้วก็ ที่หนาๆก็เป็นสีดำ ครับ อย่าลืมกดไลค์ครับผม กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้ ชาวช้างครับ วันนี้ก็กินอ้อย น้ำนมอาจจะเยอะครับวันนี้ นี่ครับ เต้านมช้างก็ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันทุกเชือกครับ บางเชือกก็เต้าจะหดเข้าไปอย่างนี้ครับ บางเชือกก็มี2ชั้น1ชั้น2ชั้นแบบนี้ครับ1ชั้น2ชั้นบางเชือกก็มีแค่ชั้นเดียว ไม่เหมือนกัน ถ้า ส่วนมากไอ้1ชั้นนี่ลูก จะหากินยากหน่อยครับเพราะว่าไม่มีเต้าที่2ยื่นออกมา จะ กินยากหน่อยถ้าว่ามี2ชั้นแบบนี้ จะกินง่ายครับ จะกินง่ายหรือว่าเราช่วยน้องง่ายขึ้นเพราะว่าเราแค่ น้องเขาหาปุ๊บเราก็กดลงนิดนึงเหมือนในคลิปก่อนๆครับ เรากดลงนิดนึงก็ถึงปากพอดีแต่ น้องที่เต้า สั้นๆนะ กว่าเราจะกดลงได้ หรือว่าต้องช่วยน้องให้เยอะที่สุดนะครับ ต้องช่วยน้องให้ได้ คือต้องยกหรือว่าให้น้องได้ หาวิธีที่ให้น้องกินง่ายขึ้นครับ ถ้าอยากให้ช่วยเนาะแต่ถ้าน้องช้างที่ แข็งแรงเต็มที่หรือว่า สมบูรณ์ดีเขาจะหากินเอง ง่ายกว่านะครับ ปล่อยให้เขาหากินง่ายกว่า ถ้าเราช่วยเขามากก็ไม่ดี เขาจะหาเต้าเองไม่เป็นเขาคอยแต่ให้ควานช่วยครับ ถ้าเราจะช่วยต่อเมื่อ ต้องน้องช้างที่หาไม่ได้จริงๆครับ ไม่ใช่ว่าควานไม่อยากช่วยนะ เราต้องให้น้องเขาช่วยตัวเองก่อน ดูว่าเขา จะไปยังไงหรือเขาจะหากินยังไงก่อน ถึงจะช่วยเขาได้ ถ้าเราช่วยเขาแรกๆเขาก็ไม่หาครับเขาจะ คอยแต่ควานอย่างเดียว น้องน้ำว้า น้องน้ำว้าเพิ่งอาบน้ำได้2 วัน 2 ครั้ง ก็ยังผิวก็ยังแบบนี้อยู่ ถ้าได้ขัดนิดนึง จะดูดีกว่านี้ครับ เหมือนน้องมาโนดเขาอาบน้ำทุกวันนะแต่เขาไม่ได้อาบเยอะครับ แค่ฉีดๆแต่เขาก็น้ำมันก็ล้างออกล้างน้ำคร่ำออกเรื่อยๆเรื่อยๆครับ นี่เราไม่ได้ล้างนานก็เลยคราบติดนานหน่อย ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับ เป็นกำลังใจให้ชาวช้างครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆครับ มีสาระให้พูดให้ฟังเรื่อยๆครับ หรือจะโม้ให้เยอะๆขึ้นครับ <laughs> แต่เรื่องนี้ไม่ได้โม้นะครับ เป็นเรื่องจริงครับ เรื่องจริงที่น้องช้างก็แสดงแทนด้วยครับ นี่น้องน้ำว้าครับ มานี่นะไปเร็วมานี่ก่อน ไม่ได้เจอไม่ได้อยู่ด้วยกันวันหนึ่งเป็นยังไงเรียกมาไหม มาครับมามา <laughs> มาเมื่อเช้าไม่เรียกไม่มาเลยครับเมื่อเช้ามาไม่ให้กอดเลยเมื่อเช้ามาไม่ให้กอดเลยเช้ามาไม่ให้กอดเลยแต่ตอนนี้มาให้กอดแล้วครับ <laughs> กอดได้แล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ครับผม เป็นกำลังใจให้วานได้ทำคลิปครับผม จะได้มีคลิปน่ารักน่ารักหรือจะมีสาระพูดให้ฟังเยอะๆครับ คิ้วที่ก็ขาวนี้น้องคลอดธรรมชาติก็เลยอาจจะมีแผลถลอกนิดนึงนะครับเพิ่งลอกออกไปครับ ครับขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์ครับ กดติดตามกดติดตามเม้นอวยพรมาครับ เม้นคำแนะนำมาครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ